โอ้โห ไม้มงคลสวยๆทั้งนั้นเลยฮะนี่ ตระกูลอโกลนีมาเนี่ยโอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะนี่สวยมากๆเลย นี่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะวันศุกร์ฮะ ใครสนใจลองแวะมาดูโอ้โห ไม้มงคลเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห ไม้มงคลสวยๆทั้งนั้นเลยฮะนี่ ตระกูลอโกลนีมาเนี่ยโอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะนี่สวยมากๆเลย นี่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะวันศุกร์ฮะ ใครสนใจลองแวะมาดูโอ้โห ไม้มงคลเด็ดๆทั้งนั้นเลย ตลาดนัดวันศุกร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ก็มีร้านค้ามาขายกันมากมายนะ เดี๋ยววันนี้ พาชมอีกหนึ่งร้านนะฮะนะ สวัสดีครับ วันนี้มาชมตลาดนัดนะฮะนะ มีร้านสวยๆมีไม้สวยๆมาขายกันนะฮะ เนี่ยโดยเฉพาะไม้ตระกูลของอโกลนีมาเนี่ยหรือว่าไม้มงคลเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ เยอะแยะเลย คือ ปกติ แม่ค้าจะไม่ได้ขายที่นี่ประจำนะจะ มาบ้างนะวันศุกร์หรือว่าวันอังคารนะแต่ว่าตลาดประจำเขาจะอยู่ที่เขาชีโอนนะตลาดเขาชีโอนสัตหีบเรานี่แหละนะจะมี วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเพราะใครสนใจก็ลองไปเดินดูได้นะมีหลากหลายมีเยอะมากนะ นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ส่วนใหญ่นี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
150
150
100 150
ชื่อนี่อย่าให้บอกเลยมันเยอะมากๆเลยหลากหลายนะก็มาดูเองก็แล้วกันฮะ นี่ โหสวยๆทั้งนั้นเลย ละลานตาไปหมดฮะสีแดงสีชมพูสีเขียวเนี่ย สวยงามฮะ มีชื่อร้านไหมครับ
ค่ะ
มีชื่อร้านไหม
มีค่ะ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านต้นกล้านานาพันธุ์ค่ะ
ต้นกล้านานาพันธุ์นะ
อ่า
ก็ มาที่นี่ก็ไม่ได้มาประจำเนาะ
อ๋อ
มาบ้างแต่แล้วจะเริ่มมา
จะเริ่มมาทุกอาทิตย์แล้วค่ะวัน
โอเค
ทุกวันศุกร์และวันอังคารนะคะ
อืม อืม
ค่ะเราจะมาประจำแล้วค่ะต่อไปนี้
ถ้ามาประจำเดี๋ยวลูกค้าจะได้ ดูYouTube ของผมแล้วจะได้ลงมาเดินชมกันนะฮะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้นี่ชื่อว่าอะไรนะเนี่ย
อันนี้ทรัพย์มงคลค่ะไม้มงคลทรัพย์มงคลตระกูลอโกนิมา
ทรัพย์มงคล ราคา
ขาย120 บาท
120เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนั้นมหาเศรษฐี150ค่ะ
150
<laughs>
นี่ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นค้ำคูณนะคะ
ค้ำคูณ
ค้ำคูณราคาจะแรงนิดนึงอยู่ที่300
300โอ้โห
ค่ะ ค้ำคูณ
<coughs> นี่หน้าตาคล้ายๆกันอันนี้เป็น
คล้ายๆอันนี้รับเงินรับทองค่ะ
รับเงินรับทองราคาอยู่ที่
รับเงินรับ ราคาอยู่ที่200 บาทค่ะ
200โอ้โห เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้แดงแป๊ดเลยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอโกนิมาช้างแดงเป็นไม้เก่านะคะตัวเนี้ย
ช้างแดงไม้เก่า
ช้างแดงค่ะช้างแดง
แล้วก็ตัวนี้เป็น
นะอันนี้อัญมณีแดงค่ะ
อัญมณีแดง
ค่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองลัคกี้ลัคกี้หรือโชคดีค่ะ
นะ ลัคกี้ฮะนะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ตัวนี้เป็น
อันนี้ซันโตโซมาค่ะ
อ๋อซันโตโซมานะ
ซันโตโซมาอันนี้ก็จะขายอยู่ที่200 บาท
เท่าไหร่นะ
200ค่ะ
200ตัวนี้เป็นเบอร์กินนะใช่
เบอร์กินค่ะเบอร์กิน
เท่าไหร่
เบอร์กินขายอยู่150
150นะ
ขายไม่แพงค่ะ <laughs> ราคาจับต้องได้ค่ะรา
เนี่ย ราคาก็ถือว่าน่าสนใจนะ เนี่ย
คาทั่วไป
ตัวนี้เป็นพวก โอ้โห
อันนั้นเป็นสุขสมใจปองค่ะ
สุขสมใจปองนะเนี่ย
สุขสมใจปอง อันนี้เป็นมณีรุ่งเรืองนะคะ
ชื่อเนี่ย อันนี้มณีรุ่งเรือง
ค่ะสีก็จะคล้ายกันสีโทนสีแดง
โอ้โหสีคล้ายกันฮะ สวยงามทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ฮะละลานตาไปหมดเลยสวยๆไม้มงคลนะน่าปลูกน่าเลี้ยง
มา
หรือว่า
ดูได้นะคะทุกวันศุกร์ค่ะ
เนี่ย ปีใหม่เนี่ย น่าสนใจฮะซื้อของพวกนี้ไปเป็น
จ้ะ ค่ะของขวัญ
ของ ของขวัญปีใหม่สำหรับผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่เราเคารพนับถือเนี่ย น่าสนใจ
ขวัญวันเกิดได้หมดค่ะเรามีป้ายให้นะคะ
นะฮะ เนี่ย ไม้ ตระกูลออมทั้งหลายนะตระกูลเนี่ย
ที่จริงละ
เศรษฐีสอดขอดทรัพย์เศรษฐีขอดทรัพย์นะ
ค่ะเศรษฐีก่อทรัพย์ค่ะ
เนี่ยสวยนะฮะ
เศรษฐีก่อทรัพย์
ตัวนี้
อันนี้เป็นเขาเรียกมาเก็ตมรกต
เกล็ดมรกตนะครับ
เศรษฐีขอดทรัพย์นี่ก็สวยสวยงามค่ะ
เนี่ยสวยฮะกระถางน่ารักน่ารักเนี่ยเนี่ย
สวยนะคะ อันนี้ไว้ในบ้านได้ในห้องน้ำโต๊ะรับแขกอะไรได้นะคะสวยงาม
ใช่ใช่ เนี่ยสวยงาม เขาว่ายิ่งขอดเยอะก็หมายถึงว่าโชคมีโชคมีลาภมาตามความเชื่อกัน ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นบารมีเศรษฐี
บารมีเศรษฐีฮะสวยฮะสวย
นะคะ ค่ะเขาจะคล้ายเสริมบารมีนะคะแต่เสริมบารมีใบเขาจะยาวค่ะ
ขาย
ถ้าเป็น
แล้วดูเหมือนผักกาดน่ากินเลย
<laughs>
<laughs> เนี่ย
บวบค่ะบวบ
ก็ใครสนใจนะก็ลอง <coughs> แวะลงมาดูนะฮะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ค่ะ
ร้าน
ร้านต้นกล้าค่ะร้าน
ต้นกล้านา
นานาพันธุ์
นาพันธุ์นะก็ มาตลาดนัดทุกนัดของเรานะไม่ว่าจะเป็นอังคารหรือวันศุกร์นะแต่ถ้าเกิดว่า ใครสนใจจะเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ที่ตลาดชีโอนนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ